ขอให้พ่อจ๋าห้ามกินเบียร์ ห้ามคุยกับเพื่อนได้
หม่ำเท่งโหน่ง Channel
ขอให้พ่อจ๋าห้ามกินเบียร์ ห้ามคุยกับเพื่อนได้แล้วก็ขอให้ทำงานเก่งไปออกรายการเก่งและก็ขอให้ป๊าป๊าขอให้ พ่อจ๋า ขอให้ชีวิตสวยๆปังไม่ไหว ขอให้แม่ย่ารักพ่อจ๋า แล้วก็พี่คอยกับ น้องคอยรักพ่อจ๋ากันนะคะแล้วก็ขอให้ ลูกกับน้องคอยกับพี่คอยแล้วก็กับพี่แฮงลูก รักพ่อจ๋า ลูกก่อนแล้วก็ แล้วลูกเมญ่ากับน้องคอยแล้วก็กับพี่คอยนะคะขอให้พ่อจ๋าทำจริงนะคะทำจริงเลยนะคะถ้าพ่อจ๋าไม่ทำจริงน้องคอยกับเมญ่าไม่รักนะคะสาธุ
โอ้ โอ้ย โหแผ่นดินไหวแล้วมั้ง
Gayuba Remix.
วันนี้มีอะไรมาแนะนำนะครับ เพราะว่า สั่งอาหารทะเลมาทานแต่ละครั้งก็ต้องเป็นร้านนี้แหละครับ ปูไข่เยิ้ม ของน้องมิกกับ น้อง เบนพรชิตานี่เขาจะมีเซตเขาเลยนะเนี่ย ปูม้า
เนื้อแน่นมากคุณพ่อ
ปูม้าเนี่ย นะแล้วก็ปูดอง นะ
ปูไข่เยิ้ม
ปูไข่เยิ้ม
อ๋อปูไข่เยิ้มก็ปูดองกันแล้ว
ปูดองจ้ะปูดอง
ใช่เป็นปูดองแต่อันนี้อร่อยมาก
อันนี้ข้าว
ข้าวกระเทียม
กระเทียมกุ้ง นะนี่ก็
อันนี้ข้าว
กุ้ง
กุ้งพริกเกลือ
นี่ข้าวผัดปู ไหมอันนี้อะไรเนี่ยดูของเขาด้วยแต่ละอย่างแต่ละอย่างนะ
ห่อกล่องมาแพ็กเกจสวยมาก
แล้วของมาตรฐานเลย
ผัดกะเพรา
ไหม
ผัดกะเพราแห้งมากน่ากินมาก
กะเพรากุ้ง
มาทะเลก็มากินไม่กินของทะเลที่นี่
หนึ่งคือบอกเลยว่า สด
หม่ำเท่งโหน่ง Channel.